แซ่บบ่แยง
ยองแยงได้ลูก แซ่บบ่
แซ่บ
มีแต่คนแซ่บ <laughs> ป้ายิ้มแป้นเลย
กินได้แล้วโยกินของป้าเด้อ
โยกินของ
ป้านี่เราเด้อ
ตายแล้วพ่อให้กินได้แบบนี้ เด็กน้อยเขาว่าสิบ่ขี้ตัวอะไรเด็กน้อยนี่
หวาน
บ่คือผู้ใหญ่เลยติ หวานคือหวานแซ่บคือแซ่บเลยเนาะ
หวานแซ่บแซ่บ
โอ้
ผักหวานทั้งหวานทั้งแซ่บ
ให้ 10 คะแนนเลยบ่อานนท์
ให้จักคะแนนก่อนค่ะค่ะ
เบิดจะกินอีกเด้
โอ้ย เบิดจะกินอีกก็ซั่น
ตายแล้วมันดีอยู่บ่แซ่บบาดนี่บ่ดีปานใดไปจักก็ดิบ่
โอ้ยมา
ตายแล้วป้าเฮ็ดแซ่บโพดละบาดนี่
มาย่องกินของป้าแล้วบาดนี้ เบิดก็เอาอีกได้แล้ววะ
มันแซ่บแซ่บ
เอาเบิดด้วย
โอ้ยตายบาดนี่
ป้าก็บ่ได้ลงใส่บาตรได้ลูก
ไปเปลี่ยนเด้อไปเอาของเต้นมาให้ป้าซีมเด้อ
ไปเอามาเปลี่ยนป้าเด้อบ่ได้เด้อ
แม่นบ่ของเต้นบ่แซ่บบ่ซะ
ของเต้น
เต้นบ่แซ่บ
โอ้ยตายเต้นมึงบัดนี้
โอ้
แม่ยุ่นเฮ็ดบ่แซ่บ
โอ้
แม่นุ่นเฮ็ดบ่แซ่บ
เปิดภาพมามีแต่ขี้ตมพี่น้องเอ้ยเนาะ เตอโอ้เด็กๆเฮาพากันมาหยังเด้มื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ยไปย่างไปนำแม่ตู้พุ่นลูกเออโค้งไปพุ่นลูกละไปนำแม่ตู้พุ่นโดยกราบสบายดีเด้อสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าดุงเบิดสุขุสุคนเนาะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันคลิปนี้ก็พากันพาเด็กๆมาลุยขี้ตม <laughs> อานนท์สบายดีนะลูกเฮ้ยสบายดีก่อนลูกโดยปุ่นน้องพี่น้องเอ้ยสบายดีป้าลุงมายังลูกมื้อนี้นะ
สวัสดีป้าลุง
นั่นแหละจะมายังมื้อนี้เจ้าเอ้าย่างไปก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พายั่วมาเอาอันหนังควายเนาะพี่น้องเอ้ยมาเอาหนังควายเพิ่นเอามาเฮ็ดหนังเค็มก็ย่างลูกละผู้ยั่วไปจนฮอดพุ่นเลยเฮายังพากันค่าขี้ตมอยู่นี่อยู่มามาแม่อุ้มผ่านไปดูฮะป้าตอ <laughs> อันนู้นเลยเพื่อบิดขี้ตมพี่น้องเอ้ยเนาะหมู่จนไปปะเบิดมาฮอดเพิ่นกำลังปั่นพูดพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคนโดยเตอพี่น้องเอ้ยเนาะมาเพิ่นกำลังปั่น
หนัง
โดย
มาเบิ่งเพิ่นคั่วหนังควาย
หนังควายพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่แหละนี่กินเหล้าขาวนี่แหละเขาว่า
แม่นบ่เหล้า
ทั้งซี่นี่เงินแน่ละอันนั้นแน่ทั้งมันยังสิปื้มบ่เลย
ก็อยากจะกิน
เว้าก็ยังบ่เป็นอยู่
บ่ได้กินนะ
เขาได้เป็น
ย่างอันนี้พร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะ
หลายแน่ที่ว่า
มีแต่พ่อครัวพี่น้องเอ้ยพ่อครัวเพิ่นครัวมื้อเช้านี่เนาะ นี่เพิ่นก็สิ
อ่ะคือเทศ
บัดนี้สิเอาเหล้าขาวให้อานนท์เด้อ
นะ
เออเออเออ
อานนท์ยังกินบ่ได้เจ้าลูกพี่อานนท์ตาจ้องเบิ่งพี่ได้บ่งปิ้งพี่ได้พี่น้องเอ้ย
ป้ายมันไม่ชินนะ เคยเห็นแต่มันนี่ว่า
เออ
โอ้นนท์อยากกิน
เออป้ายมันกิน
กินได้บ่ลูกหาเบิ่งหมองมันเป็นซีนอยู่ หมองอะไรมันบ่เป็นซีนก็บ่ต้องเอา
เฮาอยู่ไกลเฮาบ่ได้จัก
บ่
กินบ่ลูกตู้ถามกินบ่
กินบ่
กิน
นี่ ไปตู้เต้นไปยารถไปตู้เต้นเด้อเป็นไปตู้เต้นเด้อนี่ว่าอานนท์บ่อยาก
มันแน่
ผู้เอายุบไปได้ลูกอันน้อยหนึง
บ่นะซอยอัน
โอ้ยมันอันนั้น
ได้ลูกได้กินแน่ อืม ย่ำด้วยบ่ย่ำแดกอยู่บ่
มาแต่บ่
แดกอยู่
ไปโคตาบ่
ผู้ตาเพิ่นพากันปันพูดทางในพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเพิ่นน่ะไปเบิ่งแนมเบิ่งอยู่น้ำมันไม่ปิ้งผู้ใดอันนู้นน้อยเฮา
ตัวมันได้กินแล้วลูกหล่ะ
ตัวได้กินรถได้เรานะ ปึ๊บตัดภาพมา กำลังห่อข้าวนมเนาะพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้นี่ยังเห็นภาพเพิ่นนั่นปัน <laughs> อันนั้นนั่งคุยกันอยู่เลยสบายดีเลย
สบายดี
โดยแม่ค้าขายเพอเฮาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ขายเพอเพิ่นมาห่อขนมมื้อนี้
เป็นเห็ดขนม
<laughs> เลย พายุมาเอาอันหนังคุ้ยพี่น้องเมื่อเห็นหนังเข้ม ก็เลยบ่าเห็นทางอันป้าเพิ่นห่อขนมมกและย่างมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ของเฮาเนาะบ่ตอนห่อเนาะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำพี่น้องแบตเบิดโอ้ยแบต ไผกระดับว่าซั่นโอ้ยไผ ยังกำลังมาพี่น้องเอ้ยเนาะสากแบตได้แต่ว่าของเฮาน่ะนึ่งแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยทางป้าเพิ่นห่องามอีหลีเนาะ ของทาเมเราบ่ได้นีบเลยนะ
อืม
เราพับๆแล้วก็วางใส่อันหม้อ พอสุกแล้วก็ อัน
มันกะนั่นอยู่นะเออ
พับเลยแม่น แต่ว่าเฮานี่ไปซิมันก็งามเนาะ งามพี่น้องเอ้ยโอ้ยทางผู้สาวเพิ่นก็ฝึกเลยแล้วพี่น้องเอ้ย ฝึกห่อเลย <laughs> อ้าใส่นี่ก็เป็นตาแซ่บอีดีแบบเน้นๆเนาะนะใส่นี่เนาะ เน้นๆเลยแป้งเพิ่นเป็นคือเป็นแบบนั้นเป็นแป้งอันนั้นบ่
เอาสีใส่
โอ้สีบ่นึกว่าเป็นแป้งขาวดำ
บ่ไอ้ผงปั้นเผือกหั่นเด้
อ๋อ ผงปั้นเผือกนะอ๋อพี่น้องเอ้ย
แม่น
โอ้แบบนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้สูตรนี่ถือว่า บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเอาผงปั้นเผือกใส่ <laughs> ก็เห็นแต่อันเขาเจ้าปั้นอันยังข้าวกำมาเลย
เออ
ข้าวกำหรือว่าตำข้าวกำใส่
ข้าวกำก็มีค่ะบ่ได้เฮ็ด
อันนี้เห็นได้เลยนะพี่น้องเอ้ยเนาะนะไปถามเบิ่งเพิ่นมาปรุงปั้นเผือกใส่ข้าวเฮาบ่ ข้าวเฮา
แม่นข้าวปั้น
ผสมเนาะผสมใส่กันพี่น้องเอ้ย
อืม
ผู้สาวเพิ่นฮ้องกับตะม้อยอยู่คือคนทำพี่น้องแน่ ตะม้อยตะแมวแท้อันนี้ <laughs> ห่อน้ำพ่นสามห่อมื้อเช้านี่บ่กล้าห่อลาย ยันบ่มีไผกล้ากิน <laughs> ยันไผก็บ่กล้าซีเบิ่งนะห่อนั่นนะ
มันเป็นหยังติคือตะปุเยอะ
ตะปุ้ยตะปุ้ยอยู่อ่ะเอ้ยคือคนห่อนี่แล้วอ่ะ มีเฮ็ดใส่นี่อย่างเดียวเลยบ่
มีมะพร้าวพร้อม ใส่มะพร้าว
อ๋อ มีใส่มะพร้าวพร้อมพุ่นน่ะ นี่ก็เฮ็ดสองไส้ ไส้อันนี้ทำไมเราเฮ็ด
อันนี้ก็มีมะพร้าวปนๆ อยู่เล็กน้อย
มาขั่วใส่น้ำเพราะมันหอมเนาะ
แม่น
แต่ละคนก็เฮ็ดบ่คือกันนะพี่น้องเอ้ย ทั้งเฒ่าแม่เพิ่นน่ะเอาข้าวจังคูได้ เอาข้าวจังคูเฮ็ดอันนั้นมัน แต่ว่ามันอยากเป็นเหนียวๆ เด้ข้าวจังคู เวลามันสุก อันนี้เนี่ยมันสิสะมัดเนาะ มันสิแน่นพี่น้องเอ้ย เอาข้าวอันนี้
มันเป็นข้าวเฮาเองนี่
แม่น ข้าวเฮานึ่งกินน่ะเนาะ โอ้ คักๆๆ พี่น้องเอ้ย มาห่อขนมนำเพิ่นก่อน จักห่อจักใดเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อานนท์น้อยมาแล้วบ่ โอ้ย มาแล้ว บาดสิลองห่อเบิ่ง บาดสิไปล้างมือมาแล้วพี่น้องเอ้ย พากันย่างมาแล้วพู้น ทางเด็กๆ เข้ามาแล้วพู้น มา ยั่วมาเลยลูก โอ้ ชุมเจ้าพากันมาก่อนบ่ มานั่งอยู่ในพี้ถ่าก่อนซะลูก
คือบ่ใส่เกิบโบก ไม่แต่เก่าบ่ใส่เกิบโบก
อยากนอนบ่ มาพี่น้องเอ้ยเนาะ มาอันเฮ็ดข้าวต้มเพิ่นให้สุมปุชุมปุ้ยก่อน <laughs> มาห่อข้าวต้มเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ข้าวต้มของตัวเองบ่ได้ห่อให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ พอดีว่าแบตโทรศัพท์เบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย ว่าบ่ได้ห่อให้เบิ่งซ้ำ หาใบน้อยดอก หายันห่อขี้ได้ <laughs> ใบน้อยแค่นี้มันเฮ็ดน้อยๆ เด้
ของไหนบ่ไหน
ไปล้างมือมาเด้อพี่น้องเอ้ย ปั้นได้บัดนี้ ปั้นได้เนาะ
ปั้น
ปั้นเอาแล้วก็บี้ไป ของทาเมน่ะปั้นบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย เพิ่นใส่กะทิ มือหนักไปโดดได้ตักเอา ปั้นบ่ได้ของทาเมเพิ่นน่ะ มันเหนียว มันเหนียวแฮง
ใส่น้ำหลาย
ใส่น้ำหลายโพด ใส่ๆ เน้นๆ
เป็นหยัง
โอ้ ห่อขนมลูก ห่อขนม นี่เจ้าเคยเห็นบ่
ขนมป้าแซ่บเลย
โอ้ย ว้าว เป็นตาแพงแท้ ขนมป้าแซ่บได้เหรอวะ เคยกินแล้ว
ยังบ่ได้กินเด้อ อานนท์เห็นก็ว่าเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ห่อในนี่บ่ ห่อในนี่เลยเนาะ แม่นบ่
ห่อแนวนี้แหละ
เออ บ่ได้เนาะ สิได้เนาะ แม่นได้เนาะ
ห่อแบบนั้นก็ได้
ฮะ
ห่อแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าติ่งสิห่อในนี้
เฮ็ดได้ได โอ้ เพราะว่าเราต้องพับเลยเนาะ พับก้นมันก่อนเนาะ ที่
เออ มันแบบเฮ็ดเน็บเด้ตัวนี้นะ
เฮ็ดเน็บต้องพับก้นมัน พับทางก้นมันเนาะ เฮ็ดอันนี้เนาะ
เห็นแม่
แต่อานนท์บัดนี้พี่น้องเอ้ย กำกับกล้อง
เห็นแม่
โอ้ย เฮ็ดเอ็ดเป็ดอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ย
อุ้ย ไปก็มา กลัวกันกัน <laughs> ไปก็ถือไปนำ
ไปยังอ่ะ ไล่งัวบ่ อ๋อ ไล่งัว
แม่มาได้กินนี่ คือแม่มาบอกกินนี่ ขนมป้าแซ่บ เอาเข้าไปซีมลงไปน่ะ ไปเอามาซีมลงไป
เอามาซีมเบิ่งบ่ลูก อยู่นำกระโตกเด้อลูกเด้อ
ในกระโตกหั่นเด้
อ อานนท์น้อย อันเพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่าพี่น้อง
อยู่ใน ข้างใน ข้างในเข้าไป
ย่างเข้าไปเบิ่งอยู่ลูก
ไปเห็นบ่ เห็นบ่ในกระโตกนะ เออ อยู่ เอ้า
ปั้นพี่น้อง
มันหาขนมยังวะ เออ นั่นน่ะขนมนะ
เออ นี่แหละ
เราสิว่าเป็นขนมแนวใดเนาะ ไปเดียวหา
บ่เอาใช่ไหม เอาบ่
เอาขนมไปชกบ่
เออ
อ๋อ มาซีมเบิ่งอยู่ลูกบาดนี้ แซ่บคือสมมันเบ้าอยู่บ่ มาเบิ่งอยู่
ของป้าบ่มี
คืออยู่บ่กับของแม่ตู้เฮาน่ะ
คือกันบ่
เบิ่งอยู่ลูก คือกันอยู่บ่
ของแม่ตู้อานนท์สีหยังอานนท์ ฮะ ขนมแม่ตู้
เป็นเจ้า เป็นเจ้านี่
สีเป็นขาว สีเขียว สีเขียวหรือสีขาว
สีเขียวกับสีขาวปนกันเด้ เพิ่นเอา เจ้าพากันบี้ปั่นกันเด้อลูกเด้อ
ไปเอาไม้ไว้ให้เอื้อยพร้อม
โอ้ย อันนั้นก็ยันบ่เบิดนะฮะ
ยังยังพร้อมอันนึง
พอดีแบบพอดีคำ พอดีคำพี่น้องเนาะ บ่ต้องเฮ็ดใหญ่ เฮ็ดใหญ่ได้กินบ่เบิด เสียดาย นี่แกะมาละป้อนวับเข้าคำหนึ่งพอ
บ่ได้มากินเพ้อ
ป้าบ่ได้ขายเพ้อมื้อนี้ บ่ได้มากินเพ้อมื้อนี้ มาเล่นเด้อ
มื้อนี้มาเล่น มื้อนี้ค่ะ มื้อนี้มาเล่น บ่ได้มากินเพ้อมื้อนี้จ้ะ แกะบ่ได้บ่ลูก เบิ่ง เบิ่ง เฮ็ดดีอยู่ เม็ดอันป้าเฮ็ดอันคักโพดอัน ป้าเฮ็ดคักโพด แกะจนบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย
แกะจนบ่เป็นติ
แกะจนบ่เป็นเนาะ มึงในมกที่สอง เอ็ดเป็ดเอ็ดปาด เบิ่ง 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 อันน้อยๆ เพิ่นว่าอยากแกะเบิ่ง ตัวนี้อันเดียวกันบ่ แป้งอันเดียวกันบ่
เออ สีขาวเบิด มีแต่สีม่วง อันนี้แหละ น้ำหลังเนี่ย
ตัวสีม่วงทันได้นึ่งเนาะ
เออ ยัง
นึ่งสีขาวก่อนพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เพิ่นบ่ได้ผสมตัวนี้ ตัวผสมเพิ่นทันได้นึ่ง กำลังห่อ หลานบัดมาเห็นตัวนี้ โอ้ย ของป้าแซ่บได้ว่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังบ่ทันได้กินก็ว่า แซ่บแซ่บไปแล้ว เอากัดเบิ่ง ชิมเบิ่งอยู่
กัดเทื่อหน่อยก่อน
กัดเทื่อหน่อยเป็นไง
แซ่บ
แซ่บบ่ฮะ เด้อ จังซี่แหละจังได้กินลูกละ คันว่าบ่แซ่บนั่น โอ้ย เทื่อหน้าป้าบ่ให้ แกะได้บ่ลูก เอาขึ้นมาวางเป็นโต๊ะพี่ลูก เออ กินมันจังสบาย ขึ้นมาวางเป็นผียันหมามาญาติค่ะ ให้ก็ ได้หลายห่อเติบเนาะ สุปุสุปุ้ยได้ห่อเติบอยู่พี่น้องเอ้ย เพื่อเพิ่นเฮ็ดแล้ว <laughs> เพื่อเพิ่นปั่นหนังแล้ว <laughs> อันน้อยๆ เฮาก็กิน แซ่บบ่ลูก อันนี้มันหวานหวานใจ มันหวานเนาะ หวานกว่าของแม่ตู้อีก
มันแล้วแต่ปานนังน่ะ ยายที่เพิ่นไปนั่งเล่นเกียวเพิ่นบ่ได้น่ะ
มันก้มกินแบบนั้นได้บ่ลูกอะนะ มาเบิ่งพี่น้อง
ขนมป้าแซ่บแล้วเหรอวะ
ขนมป้าแซ่บ อานนท์ว่า เด้อ กินอยู่
ทันได้เบิด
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 แซ่บบ่แงง
ยองแยงได้ลูก แซ่บบ่
แซ่บ
มีแต่คนแซ่บ <laughs> ป้ายิ้มแป้นเลย
กินได้แล้วโยกินของป้าเด้อ
โยกินของ
ป้านี่เราเด้อ
ตายแล้ว พ่อให้กินได้แบบนี้ เด็กน้อยเขาว่าสิบ่คิดตัวอะไรเด็กน้อยนี่
หวาน
บ่คือผู้ใหญ่เลยติ หวานคือหวาน แซ่บคือแซ่บเลยเนาะ
หวานแซ่บ
โอ้
ให้ผักหวานทั้งหวานทั้งแซ่บ
ให้ 10 คะแนนเลยบ่อานนท์
ให้จักคะแนน ให้จักคะแนนก็เบิ่งการกินก็แล้วกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้จักคะแนนมี 10 เต็ม 10 เลยนี่เบิ่งนี่ คือบอกมือจับเอาลูก ตัวนี้ตัดสั้นพุ่นเนาะ ตัวนี้เฮ็ดบ่ได้
เขาพับเข้ามาก่อนจังตัดอะ เฮาจังกำหนดมัน เฮาจัง
อันนี้เฮาตัด เฮาตัดโลดมัน
เออ เฮาตัดโลดแล้วเฮา
ฝนตกแล้ว
ว่ามัน
โอ้ย ลูก ตกได้เด้ พี่น้องเอ้ยนะ มาเฮ็ดของเพิ่นสุปุสุปุยดอกนะ นี่บ่ได้ซ้ำตัวนี้กะบ่นั่นซ้ำ แต่ว่าจอมเนาะงามเจือนะ
ตั้งไว้อยู่
ตั้งไว้เนาะ
ตั้งแม่นแล้ว
แล้วเฮาก็ไปตั้งใส่หม้อเอาเนาะ
มันก็ยุบ มันก็แตกเองมัน
ใบตองน่าอ่อนค่ะคัก
เบิด เบิดจะกินอีกเด้
โอ้ย เบิดจะกินอีกว่าซั่น
ตายแล้ว มันดีอยู่บ่แซ่บบาดนี่ บ่ดีปานใดบ่จักกะดิ บ่
โอ้ย มา
ตายแล้วป้าเฮ็ดแซ่บโพดละบาดนี่
มาย่องกินของป้าแล้วบาดนี้ เบิดก็เอาอีกได้แล้ววะ
มันแซ่บเด้เนาะ
โอ้ย บัดหน้าป้าเฮ็ดบ่แซ่บก่อนบาดนี่
อ๋อ สงสัยเรามักข้าวเนาะ ข้าวแบบป่นเอานะพี่น้องเอ้ย
เออ ข้าวป่นแซ่บ
ข้าวป่นมันบ่คืออันเฮาเฮ็ดแป้งเนาะ มันสิแซ่บต่างกัน มันแบบธรรมดาพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติดี
เออ เฮ็ดเอาน้อยๆ ใช่แล้ว ไปใส่บาตร
เพิ่นฮ้องอันห่อข้าวอันหยังก็
ห่อข้าวประดับดิน
บุญห่อข้าวประดับดินเนาะ บุญเดือน 9 พี่น้องเอ้ย กินจับเจือเลยก็ลูก สิเบิดห่ออีดีได้ป้า
<laughs>
สิเบิดห่อยังเหลือคำหนึ่ง
เบิดก็เอาอีกได้เฮาแล้วอะ
มันแซ่บ
เอาเบิดโลด
โว้ย ตายบาดนี่
ป้าก็บ่ได้ลงใส่บาตรได้ลูก
ไปเปลี่ยนเด้อ ไปเอาของเต้นมาให้ป้าซีมเด้อ
ไปเอามาเปลี่ยนป้าเด้อ บ่ได้เด้อ
แม่นบ่ ของเต้นบ่แซ่บบ่ซะ
ของเต้น
เต้นบ่แซ่บ
โอ้ย ตายเต้นมึงบัดนี้
แม่ยุ่นเฮ็ดบ่แซ่บ
โอ้ย แม่นุ่นเฮ็ดบ่แซ่บเลย
จะแม่นย่องกินเป็นเด้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่นบ่ลูก บัดเมือจังว่าของป้าบ่แซ่บสิบ่จัก แต่ยังหัวเนาะ บ่ได้ก็ได้
เขาเอิ้นว่าคนรักษาน้ำใจเนาะนนท์
รักษาน้ำใจไว้บ่ แซ่บอีหลีเด้อ เด็กน้อยบ่ตั๋ว บัดห่อแล้วๆ งามพี่น้องเอ้ยเนาะ ตะมุตะม้อยอยู่ งามคือคนห่อบ่ <laughs> งามคือคนห่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า ตัวนี้แตกเลย
เออ มันแตก
บ่เป็นหยังดอกเนาะ มันก็สามารถลงไป ทั้งถ่ายทั้งเฮ็ดเลย ข่อยอยากให้ FC ข่อยเห็นธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเนาะ งามอีหลี แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นั่งถ่ายั่ว ยั่วเพิ่นเฮ็ดต้นบ่ เฮ็ดต้นนำเสี่ยวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ่ายั่วผู้เด็กๆ เฮาก็หลิ้นอยู่ผู้ มาฮกแม่ตู้บ่จักมื้อนี้ <laughs> มาอุ่นบ่ มาอุ่นเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> พากันเฮ็ดหยังเด้ผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ แซวๆ อยู่ผู้ มาฮอดอันฮ้านแม่น้องเซอร์พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเอาผลไม้ก่อน สั่งเพิ่นไว้มื้อวานนี่ ยังบ่หลายเนาะ
โอ้ย สิเบิดแล้วแม่นุ่นเอ้ย
โดย มาสุดท้ายอีกบ่จักนี่
มารอบสุดท้ายอีก สุดท้ายแล้ว มื้ออื่นถ่า มื้ออื่นถ่ากินนำยาพอ
โดย สบายดี โดย ลูกค้าเพิ่นเต็มฮ้านเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
พอได้มื้ออื่นนี่
ถ้ากินนำยาพอมื้ออื่นวะ
เพิ่นไปวัดให้แม่ได้ขอเนาะแม่ตู้ ขนมได้
เลย เว้าหยอกเว้าหัวกันพี่น้อง อ๋อ ของอานนท์จัดแม่นเรียบร้อย โดยลูก พุ่น อานนท์เฮาพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว ไปซื้อขนมอีกแล้ว ถ้าได้แว่นี่บ่ต้องบ่ขาดนะ ถ้าได้แว่นี่
เอาเลย
มาเอาผลไม้สั่งไว้มื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเอาให้ซีมแล้วก็อยากไล่เมือบ้านอีก แต่อาย
เฮ็ดเองบ่แซ่บ
แต่อายหลาน ของป้าทอง
ของป้าทอง
เออ เพิ่นอยากกินของหมู่เด้ เพิ่นว่าของเพิ่นบ่แซ่บ
ของเพิ่นบ่แซ่บ
เอายังไง ไอ้นนท์
ไปย่อง เออ แซ่บแซ่บ เพิ่นว่าของเต้นน่ะบ่แซ่บเว้ย
ทางนี้บ่ได้เฮ็ดซ้ำนนท์เลย บ่ได้มีให้เปลี่ยนซ้ำ
บ่ บ่ได้เฮ็ดบ่
ซื้อเอา บ่ได้ใส่
อ๋อ
ยุ่งเด้นะ พอดียุ่งหากันนอน
พุ่น ว่าแม่ค้าเฮานอนอีกแล้วพี่น้อง แม่ค้าน้อยเฮา มาบ้านนี่ก็นอน มามื้อนี้ก็นอน
แม่น ป้าเพิ่นก็หนีเมือเฮ็ดห่อขนมมาแหละ นี่มาสับบ้านขายผักไม้ค่ะ
โดย ลูกค้าบัดหลายได้อมื้อนี้มาเอาหมากไม้เนาะ
พอดียุ่งมื้อนี้นะ
โดย
เออ ใช่ก็ได้
ใส่น้ำกัน ยังเหลือเข่งเดียวบัดนี้
เลือกเอาเลย ของแม่นุ่นนั่นเลือกไว้แล้ว
อ๋อ เลือกไว้แล้วบ่นั่นนี่ สั่งเพิ่นไว้แต่มื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย
ตอนแรกก็สั่งข่อยมังคุดกับหมากกระทันเนาะ
โดย หมากกระทัน
แล้วก็พอดีมีทางแม่ใหญ่แม่ฮัก
อ๋อ
สั่งเพิ่มให้หมากฮ่องกง แล้วก็เลยจ่ายให้เจ้าเลย
อ๋อ แม่ตู้ใจดีบ่ โอ้ย ขอบคุณขอบใจหลายๆ เด้อเนาะ โดย
แสนนำเด้อ เฮ็ดบุญนำกันเพิ่นว่า
โดย สาธุเนาะ โดย
โดย
ได้บุญนำกัน โดย
เด้อไอ้นนท์เด้อ
โดยเจ้า
อันนี้ส่วนของแม่ใหญ่เพิ่นซื้อให้ ส่วนของเจ้าเลือกเลยเด้อ
เขาบ่เลือก บ่เลือก บ่ให้ออก
<laughs>
แม่ไหนได้อันเดียวนี่ก็พอใจ ตอนอยู่น่ะ
อันเป่าว่า อยู่ได้แม่ตู้ เมือเฮ็ดบุญนำกัน
โดย เฮ็ดบุญนำแม่ตู้เพิ่นเนาะ
ขอบใจหลายๆ
โดย ได้บุญนำกันเนาะ
ได้บุญนำกัน
แม่ตู้ใจดีพี่น้อง เหลืออยู่สามสี่เข่งเนาะพี่น้องเอ้ย หมากไม้แล้วก็ขายดีขนาดเลย
ไปได้ขึ้นรถเด้อ
เพราะว่าไผก็ออกตลาดบ่ได้เนาะ มันทางเปื้อน
โดย ขอบใจเด้อตู้เด้อ
ทางเปื้อนเดี๋ยวพากันมาเอาอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
ตะกี้ว่าสิบ่เติมมาแม่นู่นเลย รถ
โดย
ลูกค้าเพิ่นก็ถามอยู่ ก็เลยเติมมาให้เพิ่นเติม
เมื่อข่อยยังพวงหนึ่ง ยังพวงหนึ่งของข่อย
พวงหนึ่งอะเด้ อันนั้นของเจ้าบ่ได้มีอะไรเนาะ
แม่น เอาโลด เราเป็นแต่แซ่บเลยเนาะ เอามารุ่นนี้
โดย
<laughs> เดี๋ยวเมือสิมาซิมเบิ่ง
เดี๋ยวซำนี้ได้เบิด เอามาสองขีด เอามาเพิ่มนะ แบบว่าอัน
โดย
พี่น้องเพิ่นก็ถามเนาะ เมื่อวานนี้เพิ่นทันแต่องุ่นกับหยังก็ว่านี่ เห็นบ่ แอปเปิ้ล
ไปแล้วบ่ได้หมากเงาะเนาะ
แม่น หมากเงาะบ่มี
แต่เสียดายบ่ได้หมากเงาะพี่น้องเอ้ย อันนู้นหน่อยอะ มักหมากเงาะพุ่นนะ
เรียนมันตุ๊กกุ้งนั่น ไปขึ้นเอานั่น
อยู่ใกล้กันบ่
หาทง
อยู่สวนอยู่ฝั่งไทยพุ่นเนาะ
แม่นแน่เนาะ
ลูกชายเพิ่นส่งมาเด้อ สิขายเด้อ
ลูกชายอยู่
เพิ่นอยู่สวนของไม้
สวนหมากทุเรียนพุ่นได
สิขายทุเรียนมาเนาะ ขอแล้วส่งมาเด้อ
ส่งมาเป็นแก๊สเด้อเนาะ โดย อ้าว เดี๋ยวเมือป้ากันเด้อ เด้อ โดย ขอบใจหลายๆ คือกัน โดย สบายดี
จ้านะ
เอาแล้วเนาะ เอาแล้ว เอาแล้ว โดย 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 มาฮอดเฮือนแล้วกะแบ่งเนาะพี่น้องเอ้ย แบ่งให้ยั่วเมือเฮ็ดบุญนำกันพี่น้องเอ้ย หมากไม้เฮากะ
สบายดี
โดย เอา
เพิ่นพ่อใหญ่ใจดี แม่ใหญ่ใจดี เพิ่น
แม่ตู้ แม่ตู้ใจดี แม่ตู้ใจดีอยู่ต่างประเทศเนาะ เพิ่นซื้อผลไม้ให้ 3 โล ฝากนำทางแม่น้องเซอร์พี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อเฮ็ดบุญนำกัน มาพี้ก็แบ่งให้ยั่วนำเฮ็ดบุญนำกันพี่น้องเอ้ย ใส่บาตร ใส่พาข้าว อันนี้ยั่วเพิ่นก็แบ่งอันหนังพี่น้องเอ้ย หนังควายเนาะ หนังควายพี่น้องเอ้ย ไปเอาหนังควายนำเพิ่นมาเฮ็ดหนังเค็ม โดย พากันไปเอาหนังควาย ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเบิ่งอันขนมเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ ลืมเปิดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลย นึ่งสุกแล้ว นี่มีแต่ดอก <laughs> เอ้ย มีแต่อันมกบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย ว้า ถ้ามกหนึ่งอิ่มเลยเนาะแม่เนาะ บัดสุกแล้วคือเฮ็ดอเลดอยู่ อันนี้เป็น
เป็นก้อนมันพวกมันเห็นผู้
นี่เป็นข้าวต้มพัดพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย เปิดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง มาพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิมาเปิดเบิ่งตอน ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย เบิ่งอัน เบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นอยู่เป็นได้ใดเนาะ เอ้าอันนี้ใครเบิ่งคือเป็นอันนั้นใจทั่วได้ไหมเอ้ยตัวนี้
ใจทั่วก็มี
มีใจยังนั้นไหม
ใจทั่ว
คือติดเด้มันคือติด
มันก็บ่ได้ติดได้ซำน่ะเนาะ
บ่ติดดอกใช่ไหมเนาะ
ไปเบิ่งของคุณเพ่งเห็นกิน
อันนี้นี่ใจทั่ว
สิติดแต่ใจมันน้อย
ใจทั่วตัวนี้เนาะใจมะพร้าวนะบ่นั่นครับเนาะ ตอนห่อนะบ่ได้ถ่ายให้ อันป้าลุงเบิ่งซ้ำเนาะตอนห่อนะแบตเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าอัน
ไผผ้าบ่มา
ไผผ้ารับพี่น้องเอ้ยไผผ้ารับแล้วเฮาก็ อันถ่ายได้แต่ตอนนั้นห่อแต่ขั้นตอนคั่วตอนห่อนะบ่เห็นซ้ำ ก็เลยอันคลิปที่สองเนาะคลิปที่สองไปห่อไอ้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ก็เลยห่ออัน ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่เฮือนป้าทองพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นบอกซะนั่นเนาะ <laughs> มื้อเช้านี่ก็ห่อสามสี่ห่อก็คิดได้นี่พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นข้าวต้มพัดเนาะแม่เนาะ
ก็ต้มพัด
ข้าวต้มพัดพี่น้องเอ้ย เปิดให้ FC เบิ่งเนาะเพราะว่าทางเฮาอิ่มเลยพี่น้อง
<laughs>
หมดไปหม้อนึงได้กินน้ำบ่อยอันนี้ให้ทำแม่รับผิดชอบ
โอ้ <laughs> เราก็แน่นชีพของผู้ได้ชีพของผู้ได้
หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็แต่ว่าใจก็อันนี้เป็นใจทั่วเนาะ
ใจทั่ว
ใจทั่วตัวอันว่าอีกใจหนึ่งนะใจมะพร้าวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพราะว่าใจมะพร้าวเฮาน่ะมันน้อยพุ่นเนาะใจเฮามันน้อยก็เลยเฮ็ดสองใจพี่น้องเอ้ย
โชงใจ
โดย สองใจเพราะว่าสองคนเฮ็ดเอ้าลาไปเลยเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะขอลาไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยโดย